มันจะแล่แล้วมันจะแล่แล้วมันบ่แซ่บ
ได้เลยจังหน่อยจับน้อย
ตอนใหญ่เนี่ยดิ4x4แล้วเป็นยัง
บ่ดอกอู้ยสิ
เออนั่นละเป็นยังดอกเอ้าพันติล่ะ
พวกนี้มันเอาเลย
นี่แก้วนี่
คนในถุงมือเลยเห็นเพื่อนกินไปเอามากินเลย
บ่เป็นเท่า บ่เป็นเท่าเด้อนี่มันบ่เท่าเด้อ
มันเท่าแล้วพวกนี้
นี่แหละยำพวดๆครับไปเลือดแซ่บอร่อย
ยังเบอร์ยังก็ เบอร์ยัง
เบอร์40
เฮ้ยเลิกนี่หว่า
ไผ
สมบัติโคสา
เบอร์40เดี๋ยวลงผู้ใหญ่บ่ปีหน้านี่ ผู้ใหญ่ก็เสียลงอีหลีบ่ยังก็บอกไหมเบิ่ง บอกไหมเบิ่ง บอกก่อนยังก็ เบอร์40
40พวกหนึ่งวันรับจากครับหลายครับเด้อพี่น้อง
สมบัติ
สมบัติโคสาเบอร์40
โอ้ยเจียวแห้ง นี่ครับเสือครับอู้ยเบิ่งหอมแห้งเด็กหอมนั่งอย่างนี้หอมเลยเนื้อติดมันอู้ย เบิดเท่านั้นเนาะ เนาะอาจารย์เนาะ ครับ ครับ เสียบิลลี่ปะ
พี่มัมเอาอีกของ
มาแบบพี่มัมนี่แหละ
พอมันส่งยากทางหน่อย